สวัสดีค่ะโหราทีวีโดยอาจารย์ธณัทอรค่ะเราก็มาราศีเมษกันนะคะในเดือนธันวาคม 2566 ค่ะดาวพระราหูก็ยกย้ายมาเดือนเศษแล้วเป็นอย่างไรกันบ้างจากราศีเมษมาสู่ราศีมีนจากเรือนไฟมาสู่เรือนน้ำจากความมืดดำที่ปกคลุมราศีเมษมาส่งต่ออย่างราศีมีนเพราะฉะนั้นราศีเมษและราศีมีนจะถูกผลกระทบแบบมากเลย ตอนแรกเลยราศีเมษก็ดีใจว่าใกล้เวลาที่พระราหูจะเสด็จออกแล้วก่อนไปเนี่ยไปแบบไม่อยากไปราศีเมษจึงต้องตั้งรับอย่างแข็งแรงที่จะถูกพระราหูถีบ เพราะในช่วงนี้เป็นช่วงของตรียางพิษและนวางขาด เหตุการณ์ที่ดีสุดๆและเสียสุดๆก็จะเกิดขึ้น แต่อย่างน้อยๆเนี่ยราศีเมษก็บอกไปแล้วอย่ากลับมาอีกนะ แม้จะทิ้งความทุกข์ระทมขมขื่นไว้ให้ ดังคนรักกันที่อยู่ด้วยกันและจะต้องจากกันย่อมทิ้งความปวดร้าวระทมขมขื่นไว้ให้แต่ก็ดีใจที่ไร้เธอน้ำตาเอ่อเมื่อเธอมาราศีมีนและเธอก็ไม่ได้ไปไหนด้วยเธอมาสถิตอยู่ในบ้านของพระพฤหัสบดีแม้ว่าราหู2 4 3แทรกซ้อน12กระแทกหลังอยู่กว่าจะสงบลงได้ก็ต้องใช้เวลาว่าตอนนี้ตัวเองมาสถิตอยู่ในบ้านของผู้มีบุญใหญ่ที่มากด้วยบารมีเพราะดาวพระพฤหัสบดีได้ตำแหน่งราชาโชคที่เป็นกมุตเกณฑ์ด้วยและยังสถิตอยู่ในเรือนของดาวพระอังคารซึ่งในเดือนธันวาคมเนี่ยได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีในเรือนมรณะของราศีพิจิกการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่จะเกิดขึ้นและจะนำพาเจ้าชะตาไปสู่ความมั่นคงมั่งคั่งได้ในที่สุดด้วยปาฏิหาริย์หรือจะเกี่ยวข้องกับธุรกิจธุรกรรมต่างถิ่นแดนไกล ธุรกิจออนไลน์โซเชียลมีเดียจะทำให้เจ้าชะตาประสบความสำเร็จได้อย่างดีทีเดียว และจะนำมาซึ่งทรัพย์สินเงินทอง ได้อย่างปาฏิหาริย์ด้วยเพราะดาวเจ้าเรือนกระดุมพระของราศีเมษคือดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นทั้งเจ้าเรือนการเงินและเป็นเจ้าเรือนแห่งความรักคู่ครอง เจ้าเรือนปัตตนิ สถิตอยู่ในเรือนของดาวพระพุธคู่ธาตุน้ำพุธศุกร์อีกคู่อย่าดูเบามักมัวเมาเสพสมจนสมสารก็มีเสน่ห์ในเรื่องของความรักคู่ครองเพราะดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิและเจ้าเรือนการเงิน ก็จะมีวาสนาในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองอย่างปาฏิหาริย์เกินความคาดหมายหรือมีวาสนาในต่างถิ่นแดนไกลธุรกิจออนไลน์โซเชียลมีเดีย มีการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ของชีวิตและนำพาไปสู่การประสบความสำเร็จ จับเงินก้อนใหญ่ก้อนโตและยังมีวาสนาในเรื่องของความรักคู่ครองเข้ามาเกี่ยวข้อง ที่ยังไม่พบก็จะได้พบที่พบแล้วก็มีโอกาสครองคู่แต่งงานกัน และเจ้าเรือนลาภะโชคลาภก็มีดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นดาวการงานมาสถิตอยู่ เพราะฉะนั้นเจ้าชะตาจึงมีวาสนาในเรื่องของการงานทรัพย์สินสังหาริมทรัพย์อสังหาริมทรัพย์และจะนำพาเจ้าชะตาไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง เพราะดาวพระเสาร์สถิตอยู่ในเรือนของดาวพระราหู ดาวพระราหูสถิตอยู่ในเรือนของดาวพระพฤหัสบดีที่มาสถิตกุมลัคนาในตำแหน่งราชาโชคและกมุตเกณฑ์ที่สถิตอยู่ในเรือนของดาวพระอังคารที่ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีและเทวีโชคกุมกับดาวพระพุธที่เป็นเจ้าเรือนอริแต่เป็นเรือนอริที่มีดาวพระศุกร์ที่ได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ และดาวพระศุกร์ก็เป็นทั้งเจ้าเรือนปัตตนิและเจ้าเรือนการเงินเพราะฉะนั้นเจ้าชะตาจะอุดมสมบูรณ์ด้วยทรัพย์สินเงินทอง ความรักคู่ครองการงาน ถือเป็นการเปิดดวงครั้งยิ่งใหญ่ของเจ้าชะตาและยังมีวาสนาทั้งบุตรหลานบริวารความเจริญก้าวหน้า ยศศักดิ์อัครฐานดาวอาทิตย์เจ้าเรือนราศีสิงห์ที่มาสถิตที่ราศีธนูในเรือนของดาวพระพฤหัสบดีซึ่งเป็นเรือนสุภะตรีโกณหลังแก่ลัคนา และจะสังเกตเห็นได้ว่ามุมปลายหอกที่ยิงมาสู่ลัคนาก็คือดาวพระศุกร์ที่ได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ในเรือนของดาวพระพุธที่กุมกับดาวพระอังคารที่ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีและเทวีโชค แฝงแสงถึงราศีเมษเพราะฉะนั้นเดือนธันวาคม 2566 จึงเป็นเดือนแห่งการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่เป็นเดือนแห่งความเจิดจรัส รอการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้นะคะจะนำพาเจ้าชะตาไปสู่การประสบความสำเร็จในทุกรูปแบบของชีวิตทีเดียวแม้ว่าจะผ่านมรสุมร้ายมาเป็นระยะเวลาอันยาวนาน แต่ก็จะดีมากขึ้นและชัดเจนมากขึ้นตั้งแต่วันที่ 9 มกราคม 2567 ที่ดาวพระพฤหัสบดีท่านเดินหน้าแล้วที่ราศีเมษและได้ทำหน้าที่ตำแหน่งราชาโชคและกมุตเกณฑ์อย่างสว่างไสวดังเทวดามาโปรดทีเดียวพระราชบดีมาต้องลักผู้สูงศักดิ์จากบีทาภายหลังจึงราชาให้ลาภาคนยำเกรงราชาโชคฉโลกเฉลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจราชศักดิ์ดุจราชาไม่ต้องซื้อต้องหาก็มาเองแค่นี้ก็ชุ่มฉ่ำหัวใจแล้วเพราะเดือนเศษแล้วพระราหูก็ปรับตัวได้แล้วแม้จะยังไม่ 100% จากที่ตัวเองเนี่ยอยู่ในเรือนไฟมาเป็นเวลาอันยาวนานต้องมาอยู่ในเรือนน้ำ ก็ระวังนะทั้งสองราศีเลยราศีเมษและราศีมีนเนี่ยจากความร้อนจัดมาสู่ความเย็นเนี่ย ปอดบวมไข้หวัดใหญ่โรคหัวใจ ปวดเศียรเวียนเกล้าโดยไม่มีสาเหตุ ปวดหัวแทบระเบิด เลือดลมเดินไม่ปกติทั้งร่างกาย อันนี้ต้องระมัดระวังแล้วก็ไปหาหมอกินยาแล้วก็จะหายได้ในที่สุด เพราะพระราหูเนี่ยเป็นคราดเป็นเงา งานที่ดีของพระราหูเนี่ยก็จะเป็นงานที่ขมุกขมัว ขายของเก่ายังได้เลย หรือเป็นงานเกี่ยวกับภาพธุรกิจออนไลน์เนี่ยใช่เลย ภาพยนตร์ งานแสดงงานละครจะรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ ไม่ว่าจะเป็นนักแสดงนักการเมืองนักเลงนี่จะโด่งดังกันออกมาเป็นแถวๆเลย ไม่ว่าทางบวกหรือทางลบ เกี่ยวกับการสร้างภาพสร้างภาพยนตร์ละครทั้งหลายจะโด่งดัง และทำให้ผู้จัดประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ค่ะก็ขอให้ชาวราศีเมษลัคนาราศีเมษและทุกๆท่านโชคดีมีความสุขกันทุกๆท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ